สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว วันนี้เราจะมาชวนทำขนมหวาน ข้าวเหนียวเปียกลำไยทานกันค่ะ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน จะเป็นฤดูของลำไย ผลไม้ที่มีรสหวานหอมอร่อย ที่ใครๆก็ชื่นชอบ แถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ ถ้าหากกินในปริมาณที่พอเหมาะ และลำไยยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง บำรุงสายตา ชะลอความแก่และลำไยนั้นช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วย ลำไยเป็นผลไม้ที่มีพลังงานสูง จึงช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่ายิ่งขึ้น เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มีอาการอ่อนเพลีย ลำไยมีวิตามินบีหลายชนิด ใครที่มีอาการเบื่ออาหาร ลองหันมากินลำไยดูค่ะ จะช่วยให้เจริญอาหารยิ่งขึ้น ถึงแม้ลำไยจะเป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายหลายอย่าง แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถกินได้เป็นจำนวนมากในมื้อเดียวได้ เพราะอาจทำให้เกิดอาการร้อนใน เกิดแผลในช่องปาก หรืออาการตาแฉะ เพราะลำไยเป็นผลไม้ที่เพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย และส่งผลร้ายต่อผู้ที่มีอาการป่วยเบาหวานโดยตรงผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยง ผู้ที่มีอาการท้องผูกท้องเสียก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย มาดูส่วนผสมในการทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกันเลยค่ะ ก็จะมี ลำไย ข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาลทราย แป้งท้าว เกลือ ใบเตยหอม ดูส่วนผสมกันเรียบร้อย เรามาลงมือทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัด แล้วก็ใส่ใบเตยหอมลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ในการใส่ข้าวเหนียวต้องใส่ในตอนที่น้ำร้อนเดือดจัดนะคะ ทำการต้มข้าวเหนียวเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวบานออกมาค่ะ ช่วงระหว่างต้มข้าวต้องหมั่นคนแบบนี้เป็นระยะนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อค่ะหลังจากที่ต้มข้าวเหนียวผ่านไปเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ตัวเม็ดข้าวเหนียวก็สุกดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ สังเกตว่าตัวเม็ดเขาจะบานออกมานะคะ นี่ค่ะ ตัวน้ำข้าวก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ตักใบเตยทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำลำไยที่เราแกะไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้มีความหอมความหวานของลำไยออกมาค่ะ ต้มต่อไปอีกสักพักนะคะ ให้ตัวลำไยเขาคลายความหวานออกมาค่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้องหมั่นคนด้วยนะคะ ไม่งั้นข้าวจะติดก้นหม้อค่ะ พอลำไยเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่เกลือตัดหวานไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งเท้าเพิ่มความเหนียวข้นเข้าไปค่ะ ค่อยๆใส่เติมแป้งเท้าไปนะคะ ถ้าชอบความเหนียวความหนืดก็ให้ใส่เพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้แป้งเท้าเขาสุกตัวนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ ค่อยๆใส่เติมไปก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากนะคะ เพราะว่าความหวานของลำไยก็มีความหวานพอสมควรแล้วค่ะ สูตรข้าวเหนียวเปียกลำไยในวันนี้ เราจะทำรสชาติไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากลำไยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวข้าวเหนียวเปียกลำไยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกะทิราดหน้ากันต่อเลยค่ะ ในส่วนของกะทิทำไม่ยากนะคะ เทกะทิใส่ลงไปในหม้อค่ะ พอเราเทกะทิใส่ลงไปในหม้อแล้ว ก็ให้ใส่เกลือลงไปตัดเค็มนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ทำการเปิดเตานะคะ แล้วก็คนต่อไปแบบนี้ค่ะ ให้กะทิเขามีความร้อนขึ้นมา แต่ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ แค่ให้เขามีความอุ่นๆร้อนๆก็พอค่ะ กะทิจะได้ไม่บูดไม่เสียง่ายนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอค่ะ ทำการปิดเตาได้เลยค่ะ ตักข้าวเหนียวเปียกลำไยใส่ในถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ ลำไยเป็นเม็ดๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ราดด้วยกะทิค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังอุ่นๆเลยค่ะ ตัวเม็ดข้าวก็เป็นเม็ดบานสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ อือหือ ข้าวนุ่มแต่ไม่เละนะคะ กัดโดนลำไยหอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ กะทิก็มีความมันเค็มนิดๆค่ะ อร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ เมนูขนมหวานที่อร่อยเข้ากับฤดูกาลนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ